โอเค ถึงแล้วโตตะโบตันสตา ที่วัดอ่าโซ โซจิจิ อันนี้คือชื่อวัดโซโซจิจินะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณ เจ็ดร้อย ปีแล้ว แต่ตอนนี้ต้องไปซื้อชิเกตก่อน ชิเกตโตอิคุระเดสกาฮิตาลีเด ก็แหกเยนประมาณร้อยกว่าบาทต้องซื้อชิเกตนะคะ นี่ไงอาริงาโตไซมัส ได้แล้วชิเกต โกแฮกเยนฮิตาลีโกแฮกเยนเดส ห้าร้อย อิกิมาโช ห้าอาเจ็ดร้อยปีวัดนี้ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ อันนี้เราต้องซื้อชิเกตก่อน ว้าว น่ารักมาก สวยมาก เงียบสงบเพราะโคโรนา เพราะคนแบบมาค่อยมาแอลตะใด อันนี้มันยังแบบเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ดูเพื่อนกบดิ จะมีเสียงกระดิ่ง คือ นิสัยจะคล้ายกัน ลืมเอาอันนั้นใส่กระเป๋าหลังมัน เสียงกระดิ่งมันก็จะดังกิ้งกังกิ้งกังนักกว่านัก ประมาณว่านางมีความสุขของนาง นี่ งามขนาดเลยอ่ะ อือหือ งาม งามเจ้า งามมาก คืออากาศก็ดีอะประมาณ ยี่สิบสี่องศา แต่กูว่ามันน่าจะถึงด้วยซ้ำนะยี่สิบสี่องศา อ่า ว้ายของกบตกจ้ะโอ้ยมาได้นะคะ ตั้งห้าร้อยเยน ห้าร้อยเยนก็ร้อยกว่าบาทแล้ว ตู้เจ้าตู้เจ้าเตียวมา อ๋อพระเจ้า พระเจ้าเตียวมาสวยมากวะ จะบาปก่อนนี่ อืม ปตันละค่ะ คือสวยอ่ะ อันนี้คือ สุโก้ยนี่ได้แล้วค่ะนี่ไง ได้แล้วกบได้แล้วข้างในเป็นอย่างไรเดี๋ยว เราก็ว่ากัน ก็เลยนะนี้
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds.
โอกาเนะ โอกาเนะโมจิ นี่นะรู้ โดนนะ
But I've always felt that something's missing.
お願いお願いโดนนะ何回で すか
That was until I found you right there in the crowd.
สวย
You came into my life and started a fire.
ประมาณ ว่า โชคดีมีชัยอย่าง ประมาณนี้หรือเปล่า
You made me feel like I could touch the sky.
ลัคกี้โก โตะ เนี่ย
Oh,
ข้างใน
there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to make you mine.
ก็จะแบบประมาณว่า เรื่องราวของเราอ่ะ
'Cause I know, and you know what we could be.
ไปต่อ
Like a song, like a perfect melody. Baby, don't say you don't believe in me. 'Cause you know, and I know, we're onto something good. You know, and I know, we got something good.
อ๋อใช่ ไอเช็ดให้ลูก <laughs> เรียวอะ
I've been waiting for the one forever.
อ๋อสวยงามมากต้นไม้
Finally, I got you, baby, here in my heart. When I'm with you, I feel so much better, oh, yeah.
ต้นเมเปิล
Before you, I was just a shell, so stuck in the dark. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky.
ไปกัน ต่อนะคะ
Oh,
สวย
there's nothing missing now that you're my desire.
ค่ะ
Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know what we could be. Like a song,
เนี่ยนะนี่ใครต่อ
like a perfect melody.
คนนั้นนี่เขา วะ
Baby, don't say you don't believe in me. 'Cause you know, and I know, we're onto something good.
คันจิ คนญี่ปุ่นบอกว่าฉันก็มา เข้าใจเหมือนกัน
You know, and I know,
เขียนว่าอย่างไร
we got something good.
คุณจะ คุณจะรู้ไหม ตัวหนังสือ
We got something good. We got something good.
อยากรู้ไหมว่าเสียงมาจากไหนเดี๋ยวบอกให้
Follow your heart, baby, don't be shy.
เสียงมาจาก นี่ นี่ข้างหลังนะ นี่ <laughs> มีเสียงกิงกองกิงกอง
And I'll follow mine. 'Cause I know, and you know what we Could be
อันนี้คือ บ่อน้ำ แต่เขาไม่เปิดเนาะ
like a song, like a perfect melody.
ใคร ไม่ใช่อีดอกเนอะ
Baby, don't say you don't believe in me, 'cause you know and I know we're onto something good.
ก่อน สมัยก่อน เก่าๆเนาะคือเจ็ดร้อยปีแล้วอ่ะ
You know and I know
แต่เก่าๆนี่แหละเก่า
we got something good, something good.
แก่ ไปต่อ
We got something.
ไปต่อ ไปต่อ
Something good.
これは何？
木造。天像。
น่าจะเป็นรูปปั้นรูปปั้นสมัยก่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นแบบ ปั้นสมัยก่อน โอ้ยなんか古いね。怖い。化け犬みたい。 <laughs> เหมือน เออ น่ากลัวเฮ้ย ดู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 อีすごい。ここ、ここ座って写真撮るできますか？ここ座って写真撮るできますか？ダメです。ผมกำลังจะถามว่า
触れる。
ถ่ายรูปได้ไหม ダメไม่ได้
ここ、ここ大丈夫。
อ๋อยืน ยืนที่
ただの
ยืนที่นี่ได้
おみくじ。とりあえずおみくじ。何でもおみくじ引きすぎじゃん。
<laughs> ประมาณว่าแบบเออเสียงทายไออย่างกับเสียงทายหมดมันก่อนะฮะขนาดเลย
かわいい。
อันนี้จะเป็นแบบพัด เออ
かわいい。
อันนี้ก็จะ
かわいいけどおみくじ引きすぎじゃない。
น่ารัก ออกแนวน่ารักสองร้อยเยน เออในวัดอ่ะก็มีประมาณแบบที่ไหนก็จะเป็นแบบเสียงทายแล้วก็อืม สวยงามมาก โอ้ยแน่ ฮิโตะはダメね。お、お坊さんは大丈夫。เขาบอกว่า ให้นั่งได้แค่ตรงนี้โคโคมาเดได้โจบุ ให้นั่งได้แค่ตรงนี้ ห้ามขึ้นไป สวยมาก โอ้ยเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปแป๊บ ต่อนะคะ คือบ่ค่อยมีใครช่วงนี้มันเป็นแบบโคโรนาเนาะ บ่ค่อยมีคนเท่าใด ถอดแมสออกเรียบร้อยค่ะ มีแต่เรา สี่คน คือใหญ่มากวัดนี้ สวยขนาดเลย มาก สวย 綺麗 น้ำ คือไม่น่ากิน คือกว้างมากไม่ติดติดภูเขาเลยอะ ไม้หมดเลยอะค่ะ เป็นไม้หมดเลยอะ สวยงามจริงๆ อืม ไปต่อ <laughs> เนี่ยค่ะ ลากแตะมันเลย มันสบายสะดวกสบาย ไม่เห็นจะเป็นอะไร ตำรวจก็ไม่ใช่จะยับเนาะ ที่แน่ๆนะปวดฉี่แล้วค่ะหาห้องน้ำก่อน กว้างมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายให้เมเปิลกัน ต่อไปเราไปดู ของที่แบบเปิ้ลสะสมไว้นะเปลี่ยนรองเท้านะคะ ของวัดแบบเก่าแก่มากที่สะสมไว้เปลี่ยนรองเท้า เดินขึ้นมา ชุบ ลงมา สิมาสิ มาสิ เจอตู้เจ้า ได้ก็ ถ้าเจ้าไปได้ใส่แมสใส่ก่อนก่อนเป็นตู้เจ้าจะด่า ถือว่าโชคร้าย ควรใส่แมสเดียวสักทีมีสุข เจอตู้เจ้าใส่แมส ได้จริงนะหนูไปเสียแล้วนะ เป็นของของวัดของสมัยก่อน ใส่แล้วนะ ห้ามใส่เป็นของสมัยโบราณ
仏具、
หืม
仏具。お坊さんが
อืม อืม なんかดี หนูมองมองนะลูกพี่ อันนี้ชุด お坊さんがよくですね。อันนี้ชุดของพระเจ้า ของพระ คือเก่าแก่มาก คือดีอะ อ่า よかったねここ来てくれて。すごい。เจ็ดร้อยปีอะคิดดูวัดเนี้ย คือแบบ กาแฟ ก็最初 แบบสีสีก็เหมือนของไทยประมาณนี้ แต่ว่าที่นี่ก็มีหลายๆชั้น สีขาวตังในตั้ง มีสักสองสามชั้นอ่ะ เออ อืม เพื่อนบอกว่านี่ไง เหมือนของไทย อืม หัวโล้นเหมือนกัน แต่ว่าตุ๊เจ้าญี่ปุ่นจะแบบมายุเงะไหน ไทยว่ามายุเงะไหน ตุ๊เจ้าไทยเนาะพระไทยคือแบบ มายุเงะคือคิ้วมันมีคิ้วมันมีคิ้ว แต่日本は眉毛あるねแต่ญี่ปุ่นคือตุ๊เจ้าญี่ปุ่นก็คือแบบ มีมีคิ้ว อ่า แต่หัวหัวคือแบบ โล้นเหมือนกันโล้นหัวเหมือนกัน นี่เขาจะมีโอชาให้ แต่ว่าเป็นโอชาซูเมไตเป็นโอชาเย็น โอชา ก็คือร้านร้าน ร้านไหนก็จะมี โดโกโนะอยู่แล้ว มันจะมีสาธารณะ ก็เลยหา อ่าอิรุけど私のお店でもคือ皆さん ที่ร้านร้านกาแฟของผมเนี่ยจะเป็นชาญี่ปุ่นก็คือให้กินฟรีแต่ต้องบอกให้บาริสต้า ก็เหมือนในญี่ปุ่นร้านไหนก็จะแบบกินฟรีอย่างเงี้ยค่ะ โอชา แล้วแต่จะเอาร้อนหรือเย็น บอกเพิ่นได้แต่อันนี้เพิ่นเอาเย็นเพิ่นเอาอย่างมาก็ของเย็น สับคาเล เนื้อ คือแกงแกงกะหรี่นั่นแหละเออ รอแป๊บจ้ะ 嬉しいです。はい、ありがとう。私ของฉันเป็น อ่าข้าวแกงกะหรี่เนื้อ私も牛ですか牛かอ๋ออุชิเป็นก็เป็นเนื้อเหมือนกัน โอ้โอชิโซ น่ากินมากนางบอกว่าน่ากินมาก อีกินก่อนเด้อ อีน่ากินขนาดเลย โอ้ย น่ากินมากโอซาชิมิโอซาชิมิซาชิมิอ่ะส่งขนาดเลยค่ะ อีดุงยังบอกพอนะคะ โอชิจะมิ ちょっと อ่ะ โอชิ อร่อย ไทยโง่อร่อย ภาษาไทยว่าอร่อยลำ อร่อย อืม กิน เกลี้ยงทุกจาน คนญี่ปุ่นต้องกินให้เกลี้ยงทุกจาน แต่บุทาเบไนโตดาแมนิฮงวะ ต้องเกลี้ยง นะ กำลังใจเลย
うん。
ありがとうございます。นางบอกว่างามเจ้าเจ้าเฮ้ย
うん、かわいい。おしゃれ。
ありがとうございます。
うん。
すっごい、カエル。
カエル。
すごい、カエルすごい。
かわいい。
すごい。カエルは何
あだ、あだ名ケロちゃん。
わ、私名前一緒です。ชื่อชื่อเหมือนกันเลย そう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 です。本当、カエル、カエルが好きです。
あら、そ
私の名前。
う。私ケロちゃん。
<laughs> 私ケロちゃん。ชื่อของฉันคือกบ ไม่มีここれ何売ってないね。お店、お店เขาไม่ได้ขาย <laughs> เขาไม่ได้ขายเหมือนกับว่าเออแบบ เรียกเงินเรียกทองเรียกเงินเรียกทองประมาณนั้น